สวัสดีจ้าทุกคนมาคลิปนี้แม่จะมาทำกาแฟเย็นกินนะจ๊ะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมกันเลยจ้า ดูว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ สูตรแม่นะคะก็จะเป็นสอง สาม สี่ สอง หนึ่ง <laughs> กาแฟสอง น้ำตาลสาม คอฟฟี่เมทสี่ นมข้นสองแล้วก็นมสดหนึ่ง นะจ๊ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ นิดนึง ช้อนชาตวงไปเลยจ้า อ่านี่แม่เติมตวงไปแล้วนะคะ มีกาแฟคอฟฟี่เมทน้ำตาลนะจ๊ะ อันนี้จะใส่เกลือให้ดูต่อไปจะเป็นเกลือนิดเดียวนะจ๊ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็นมข้น สองนะคะ แล้วก็นมสด เดี๋ยวใส่นมข้นก่อนนะจ๊ะ ใส่นมข้นไปแล้วนะคะ ใส่นมสดอีกหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนชา ประมาณเอานะคะ เพราะว่านมสดเดี๋ยวเราจะต้องโรยทีหลังอีกนะจ๊ะ เสร็จแล้วไปเติมน้ำร้อนได้เลยจ้า เติมน้ำร้อนก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนให้ละลายเลยนะจ๊ะ แล้วก็เติมนมสดลงไปนะคะ เติมลงไปเลย ประมาณนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวไปตักน้ำแข็งใส่แก้วกันเลยนะจ๊ะ มาเลยจ้ะ น้ำแข็งแม่ คนจ้า แล้วก็ค่อยๆเทนะจ๊ะ เทลงไปเลย ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าแถวนี้ น้องหมาเยอะจริงๆอันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็โรยนมสดลงไปเลยจ้า ประมาณนี้นะคะ อันนี้แก้วพิเศษไซส์นี้ยี่สิบสองออนซ์ แม่จะชอบไข่มุกจ้ะ แม่ก็จะใส่ไข่มุกเข้าไปนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้า แม่ก็ใส่ไข่มุกเข้าไปแล้วนะจ๊ะ ปิดฝาใส่หลอดได้เลยจ้ะ เรียบร้อยจ้า หลอดก็จะเป็นหลอดใหญ่นะจ๊ะ ดูดไข่มุกได้ อันนี้แม่ขายอยู่ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะที่ร้าน ไม่ได้แพงเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้ใส่ไข่มุกก็แก้วละยี่สิบบาทนะคะ ไซส์นี้ แก้วนี่เป็นอ่ะ ไม่ใช่เป็นกาแฟสดนะคะ ใช้แก้วไหนก็ได้ อันนี้พอดีแม่ได้มา เขามีสติกเกอร์ไอมีป้ายมาให้ด้วยนะจ๊ะ ก็เลยซื้อมาไว้ใส่ กาแฟ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ